สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องก้องลงทุ่งครับ พามาดู EP 2ครับ ตอนนี้ลุยช่วงล่างแล้ว ถอดแผงเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังถอด แกนแล้วนำ
ท่านี่ดิ
โอ้นี่เด้มันก็ตัวนี้เด้มันสิฆ่าบัดนี้อ่ะจิ
อะไร
ม ได้บ่ น้องทางยังแห้งในมือนี่ดอกก็ไป
มาอยู่มาอยู่
ยักแมนบ่แมน
มามามาช้าแต่ก็มา
มาอยู่ มาอยู่
พูดนอนสติ
สร้างเองมันเล็กเองเลยครับ
พูดง่ายๆลูกพี่เขาไม่ทำไง
น่ะ
ลูกน้องต้องทำเอง
มาแดงแล้ว
งานบัตร โอ้ออกแล้ว
ก็ออกได้แล้วไม่พูดได้พูดเลย
ขั้นคนละยกออกเลยแล้ว ไปขั้นคนละยกเหนียวเลยเอา
ทำคลิปอยู่ทำคลิปอยู่โอ้เมื่อย
ทีมงาน
ไป
ลูกพี่ครับนางเบิ้งครับ
ออกมาออกมา
ลูกน้องเฮ็ดครับ
ออกมาออกมา
โอ้
เอาออกไปไหนไปลองขี้เขาเด้อ โอ้ไปแห้งแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนมือครับ
ไปอยู่นี่เบิ่งออกจริงๆมันอยู่ทันทีเนาะมัน
ตีไหนวะ
อันนี้ให้นกเขาแมวไปเฮ็ดครับนกเขาแมว
ที่บอกแล้วตีแล้ว โอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เบิ่งเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ไปอยู่
ไป
เอามาเกียร์เลยออกมาแล้ว
ไป ไปแล้วไปแล้วไกลน้อยน้อย
โอ้ยยังหัวเราอ่ะ
ทีมงานมวลซืนครับ
ต่อเขาเขาแล้วพอดิ้นดิ้นมาอยู่ ตอกถอยถอยอยู่ขัดต่อเขา
ทีมงานนี่มีแต่เล่นครับ
ไม่ได้กับต่อ
ว่าได้เด็กบุรีรัมย์นี่แห้งเลย
แห้งไร มันขึ้นเดี๋ยวจับเลยเนาะ
เลอะเทอะ
ตัวที่เฮาใส่อยู่พุ่น
ไฟมันเหลือหลายบ่วะ
ไม่ยัง
มัน
น้อยน้อยนี่เดิมนี่
ที่ว่าได้เกียร์
บ่หลายดอกโอ้ไปยางหลายเลย
อ๋อ
ตัวนี้แหละ
เครื่องนิ้วนิ้วนึงเลย
ตัวพุ่น ปับปับปับเลย
เอาอีหลี
แต่ตัวนี้บ่ได้เลย แอนเป๊กเลย
ขี้ดินมันเขาไปดิ
หวานเนี่ย
ฮะ
เขา
มันหวาน
ต้องเปลี่ยนไหมไปกึ่งแก้นกึ่งเกี้ยวไหมไอ้นี่ตาไม่ได้นี่ มันหวานคือว่าเนี่ย อันมันออกเลยเหรอ ออกแล้วนี่ หลวงบ่
ใจเย็น
อ้าว เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
โอ้ยไฟใส่หนูกูอีกวะ
ฝ่าเรือไม่ซื้อ
เทวดา
โอ้ยมึงก็ตายไป
นี่เป็นจังหวะเลยไหมล่ะ
เตอะตึมตึมเตอะตึมตึม
สามชา
เออนั่น เออนั่น
ขอสิขอสิ
บ่เอาตัวนี้ออกได้คุณแล้วค่อยจะได้เศร้า
เอาคันเมื่อยแล้วก็ออกมา
ขายยังสู้
ส่งเขาไปสู่คนสู่คน
เมื่อคืนเขามีแห้ง เอามาสรุดเมื่อกี้
ไปซื้อเตาไปละไป
ซื้อเต้าใส่
นี่เฮี้ยงกำนันนี่แหละไป
ตังมา200ขาเดิน
เดินยังขับรถ
ไก่เราจี้อีกว่าหลายหรอ ต้องอยู่ประมาณนี้นี่
สร้างเป็นจะไรครับ
คือเก่าเลยครับ
ที่เราเหรอครับ
ก็อะไรครับ
เดี๋ยวสีข้าวหมดเอารถไถมาเหลา เดี๋ยวจะเหลือมาอีก
ไม่ใช่ไป
โอ้ตายเลยกู
เออของตกดื้อ คือร้านกับบ้าน
คืออย่างก่อน
นี่เนาะของไม่ไหวเนาะ ไปเร็วไปเร็ว
มีกิฟมียัง
ไปเร็วตกเป็นจังหวะไหมเดี๋ยว คือเมื่อกี้ไหมถือยังจ้างเมื่อกี้มันเลื่อนเลย พิษ ไปเร็วไปเร็ว
หักหัก แต่มันหักหักคาแรงเด้อ โอ้เมื่อยแล้ว
ได้หักนี่เนาะปวดหักเนาะ
ทีมโคตรเลย
เกือบ ปวดเกือบถึงกับเข่งเรา
เอาขวดมามือเศร้าไหมอ่ะไฟนี้หักปักเลย
เพราะคนนะมันหักไม่หมด
บอกแล้วให้มีงานยำแรงก่อน พี่จะได้คน
อเล็กเมื่อกี้ไหม
ขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
อเล็กเต้าฟ้า
เอาเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
หามึงโตกว่าไหน
ตองนี้ไม่ได้ดอก
นี่บ้างเลยนี่ นับตัวนี้ออกได้เลย
น้อยเยอะ เริ่ม
จ้า
จ้า
ลองดูสินี่เหลือเจ๊หมอ
โอ้ยเนาะมันสิออกบ่ครับมื้อนี้ครับถ้า ชั่วมึง สามคนเหรอครับเข้าไปนี่
เบากล้องตะบกครับ
เพราะท่านได้เครื่องอยู่
กองทัพบก ตะเดม
เนาะ
ผู้นี้ถอดแท็กรถถังมาก่อนครับ
พ้นหารนะพ้นหาร
นายพ่อจ๋า
โอ้ยตกใจหมด
เฮ้ย
ป่าคือถ่ายรูปให้เด็กป่ามาฉีดตรงนี้นะ ออกมัดมือมัดขึ้นออกออก
บัดนี้นึงที่เฮ็ดแห้งเนี่ยเฮ็ดจนเขาห้องไห้เลย
เฮ้ยตัวนี้มันเป็นหยังนะ
บ่
บ่
อุเบน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว ไอ้ยายเต้าหู้ตัวนั้น
เมนบ่เป็นหยัง
นี่ก็ไม่บ่วะ
ไปแล้ว
โอ้ออกอยู่นี่
ออกแล้วออกมาออกมาเอง ออกมาเลยบัดนี้ เย้ โอ
เจ็บ้บริหารบ่
ฮะ ไปไหนรอด
โอ้แหลกเลยมาก ย่างแห้ง
วนกลับมาครับพี่น้อง บวมแท้
พอบ่พี่ตอม
ไปอยู่นี่
เอาหมูภาษาบ้านเฮาเลย
กูไปแห้งแล้วนี่ไก่แล้วไก่วิทย์แล้วนี่
ภาษาบ้านเฮาภาษา
เดี๋ยวไป
ต้องว่าเฮา
บัวบานเท่ากันเลยมันสีเขียวมันจังม่วน
โอ้ย
บาจี
เอาเก็บบอยไป
เอา
เอาก่อนเด้อ
ฮะนั่นออกแล้วไปแต่ใกล้แล้วไปแล้ว
ไปไหนล่ะ
จากแล้วไปใส่
เออ
เอามาแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้
เฮ้ย
เอาขึ้นมาพี่ดิ
เดี๋ยว หัวไม่ไหว
ตีตึงน้ำ
ตีเธอตีใด ตีบ่ได้ตี
โอ้ถึงหูว่ะ
ตีตัวนี้มันเป็นหุ่นน็อตบ่บ่แม่นแน่เนาะ
บ่ตัวทึ่งน่ะหูน็อต
ตัวนี้บ่ได้ดอกตีตรงตีแต่ข้างล่างอย่างเดียวเลย
เฮ้ยฝนตก ยังอยากฝนอีก
มันไปบ่อยู่
ไป
ฮะ
บ่ไปเล็กมันเคยออกได้บ่
ใจเย็น
มีแต่วัยรุ่นใจห่อนครับ
มีแต่วัยรุ่นใจห่อนครับเนี่ยครับโอเค
ลูกน้องนั่งน่ะลูกพี่เฮ็ดที่บัด เอ้ยอย่า
อู้มือมาแห้ง
มีแต่วัยรุ่นใจห่อนครับเนี่ยครับ เอาครับมาลองหน่อยนะครับผม
นี่ พายุมังคุดมาแล้ว
เอาละ กองทัพบกครับกองทัพบก
เออออกไปเรื่อยเลย ออกไปอยู่พี่ตอบ มันต้องให้คนแห้งๆเนี่ย
ฮะ
นี่นะถอดเสื้อนี่นะ
ว่ามัน แค่มันยากมันยากมันถอยบ่ได้แต่มันถอยได้มันจับก่อนได้โจ
บาดเจ็บครับ
มันบาดเจ็บบ่
นะจับแห้งมันกะ
โอ้ยยานคอนหักครับวันเสาร์ตีคอนหักไปแล้ว
บ่แม่น ไฟเด้อตีนะ
โอ้ขอตีเนาะ ตั้ม มาไปพูดออก ลูกน้องจนล้มมาท่านเนาะ
เอาเบิ้ง
วิวโดดวันนี้ไหม
เกือบถึก
ไปแล้วไปแล้วนี่มันมาแห้งแล้วนี่
มันเหลือน้อยดินี่มันเหลืออยู่ประมาณนี้นี่
พอดันดินออกมาแล้ว เฮ้ยเอาแบบแห้งตัวนึงโคนฮักเลยไหม
ครับ
นี่เดี๋ยวก็ต่อเสือแล้วเนาะ
มาไปมาลงมึง ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปลงไป
เลือดซ้ำนี่นี่
เอาครับคนติดซีเข้าไปแล้วครับ
ไอ้ว่าโมนี่กระจอกแท้
แกเรานะครับ
ไปแห้งมึงมันเลื่อน
โอ้ยมาแกออกแน่นอนมาแกออกแล้ว
เบาๆก็คนหักอีก
ไกลแล้ว
คนหักยางกูจะได้เปลี่ยน3,500 3,800
ไปเดี๋ยวเอาคนที่เขา
ถึงถังน้ำมันนี่ก็พอแล้วแล้วเนาะ
มันรุดไปใช้เข้าแล้วมันรุดถือโค้งนี่พอมันหนักกว่ามันเป็นกำลังเลย
โอ้เรือเนี่ย
แน่งว่ายาวสืบตัว
เงา
ยาวสุด
ยาวอยู่ใส่มือเสาอ่ะตัวของคุณยาว
อยู่ประมาณซ้ำนี่
เฮ้ยยาวสิ
โบกันเขาไปสุด
ที่เหลือมันอยู่
ประมาณซ้ำนี่ซ้ำนี่
เอาไฟใกล้แล้วอีกน้อยอีกน้อย
ตัวคนไหนนี่
อีกน้อย
ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้ว
ตัวนี้ได้เฮ็ดได้ตอกเขาโอ้มันบ่ได้ดอก
เอาคอนมาให้ในกล้อง
มันก็ถือตอกออกมากูตอกออกมาแบบนี้ดีกว่า ดินมันหลายนะมันตอกถ้ามันออกมาน้ำไหลออกมาคือตัวไหน
เสร็จแล้วก็ต้องดึงออกสิ
แต่ฝ่ายมันตีมันไปเทียละสินได้เลย
เออ แบบน็อตเอาน็อต จับน็อตเอาไหม ก็ดึงออกเอาไหมย้อนน็อตสอดนั่นแหละจับน็อตเอาไหมเนาะ มันสิถอดง่ายกว่าอีก
3,500
ยาวแห้ง ยาวหรือวะ
เกือบ
อ๋อ
มันออกบ่
โอ้ไปแห้ง
ออกยางแห้งเลยฝ่ายตีอ่ะ
แบบ บ่ปิดนี่ไว้นี่มันถูเสาเป็นห้อยหมดแล้ว
ทางมันเดี๋ยวเขาจะพ่นสีอยู่
สี
พระ
สีเหลือง
สีพระ
บ่ก็มันสิออกยากอย่างนี้มันติดสี
แมน
ติดสีเขาต้องเกียร์
เอามาเกี่ยวมันเป็นขี้สนิมไหมเป็นขี้เกลือไหมเป็น
เราสีมันแตกไง
เออ
นี่สีมูนี่มันแตก
เขาต้องมาเกียร์ฝ่าย
ผ่านไป12 นาที ออกแห้งเราไปฝ่าย
แห้งแห้งละ
เอาแล้วเอาแล้วสู้
เป็นยาวเลยเนาะฝั่งคุณน้องมาเสาเนาะยาว
ยาว
มันต้องเป็นชั่วโมงมาได้ค่อยออก
ไปแล้วรวมแล้วไปแล้ว
ไปใส่
ไปอันนี้
สเปรย์เบิดป๋องพอดีครับ
เอาได้ดีครับ
มาแล้วล้มแล้ว
โอ้ตีแข่งกันหรอ
ไปยังแห้งแล้ว
โอ้แต่หลังหู
เริ่มอาการบอดี
หลังหูย่ำใส่ไปอาจารย์บีไปหลายเลย
บาดเจ็บครับบาดเจ็บ
หน้าตาไหม
โอ้ย
ใต้ดีใต้ยังบ่เขาอยู่เนาะ
เจมส์ไปเถอะไอ้บอกยังมีเปลี่ยนกันมาเดี๋ยวมันออกกัน เมื่อยัง
ออกแน่นอน ออกแน่นอน
ขอตะปังหน้าแบบขอเล็กไว้มาเจมส์เนาะ
ปังเลยแล้ว
มันออกบ่
ออกออกออก
ไป ยี่มา3 มิลไป3 เดือน3 เดือน 1 2 3 4ไปเอาเร็ว 5 6 7
คือจ้างว่าสีดินยังขักเลยมันเป็นหนามออกมา เอาเจมส์เข้าไป
มาถือนี่
เอาเจมส์ออกเลยนี่เธอสุดท้ายเจมส์เริ่มมันมินเจมส์น้อยๆน้อย
ประมาณนิ้วนึงนิ้วนึง
อย่าจอยบอกอยู่ว่า
ก้ม
ไปให้ก่อน
เด็กเล่ากูเด็ก
ออกแล้วนี่ออกแล้วออกแล้ว
ออก
ออกแล้ว
ปั๊บ
เอาแล้ว
เก่งถือว่า
เฮ้ยเก่งแล้ว ตามเมียแล้วได้เมีย
เก็บคอยพอเยี่ยม
เดี๋ยวเจมส์มาใกล้แล้วมาแล้ว
เพชรเจี๊ยบ
อายกด้วยอายกด้วย
ออกเลย
โอ้งานนี้แล้วพ่อเจ็บ
พอพอพอตาขอยเทือนแล้วพอพอ ขอยยังไม่จี้อยู่พอ
ยังเงี้ยเลยไหม
เยี่ยม
พอก่อน
เยี่ยมซองกัน
พอขอยยังไม่จี้ ขอยยังไม่จี้
ตะบัน
เอามาเกียร์เลย
พอก่อนพอก่อนขอยยังไม่จี้แล้วนี่
ว่าเดี๋ยวมาน่ะ
ดึงเลยดึงดึงออกว่าหน่อย
เที่ยแล้วมันคุณสีเป็นยังไง มันเล่นลื่นๆไหมมันแตก
พ่วงเห็นบอกใส่พลังทีเดียว
แล้ว
อาเจมเอาปอออกไหมคอยเอาออกมา
โอ้ยครับ จักมือครับย้อนต้นนี้นี่จักคน
เรียบร้อย
เรียบร้อยดีครับ
เรียบ
ตรงตรง
เสร็จแล้วครับ
ไม่ทันไม่ต้อง
คนกระทำครับพี่น้อง
โอ้อะไรครับแก้หายจริง
จะบอกว่ากุญแจหายอยู่
โอ้ยลงไปแห้งพี่น้อง
ครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ช่องน้องใหม่ครับ สวัสดีครับ